ปรากฏการณ์ที่หลายๆประเทศประสบกับฤดูร้อนที่ยาวนานขึ้นฤดูหนาวที่มาผิดช่วงหรือสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแสดงให้เห็นว่าภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศไม่ใช่เรื่องที่เราทุกคนต้องนิ่งเฉย ทุกวันนี้โลกของเรากำลังร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วและมีแนวโน้มว่าจะร้อนขึ้นเรื่อยๆโดยในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาถือว่าเป็นทศวรรษที่ร้อนที่สุดในรอบ 1,000 ปี ปรากฏการณ์เหล่านี้ถือว่าเป็นภาวะโลกร้อนอันเป็นผลมาจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซอื่นๆที่มีคุณสมบัติดักจับความร้อนออกไปยังบรรยากาศของโลก ก๊าซเหล่านี้จะรวมตัวกันจนกลายเป็นผ้าห่มหนาๆดักจับความร้อนของดวงอาทิตย์และทำให้โลกมีอุณหภูมิร้อนขึ้น ยิ่งก๊าซเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย และในที่สุดสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำต่อโลกได้หวนกลับมาสู่เราในลักษณะของภาวะโลกร้อน ซึ่งนั่นเป็นที่รู้จักกันโดยเรียกว่าสภาวะเรือนกระจก เหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นกำลังเตือนภัยเราว่าหากเรายังคงปล่อยให้เกิดภาวะโลกร้อนอยู่เช่นนี้อาจจะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นอีก โดยทางแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือทุกคนต้องลดใช้พลังงานอันเป็นบ่อกเกิดของมลพิษ เพื่อให้โลกได้ปรับสมดุลและช่วยกันปลูกป่าเพื่อให้ธรรมชาติกลับคืนมาโดยเร็วที่สุดเพราะหากปล่อยไว้นานวันกว่านี้โลกของเราอาจเข้าสู่จุดที่ไม่สามารถกลับตัวได้
ก็จะช่วยกันประหยัดไฟแล้วก็ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ค่ะ
บน โลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม เรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด